การกินมาม่ามาสองภาคสองอีกแล้วนะที่ท่านเอาละครับตอนนี้ก็คืออาจารย์อาร์มท่านอาร์ม
เอายัง
เอาแล้วตั้งนานแล้ว
ครับ วันนี้การกินมาม่าของคนมสองครับ ภาคสองครับ มาดูกันเลยครับเขากินกันยังไง
นี่ครับ มาม่าต้มยำเพนเอ้ยกุ้งนะครับ น้ำโคตรฮิฮิฮิมาเจอพี่หลงคนแรกไม่มีมาม่าเลย คนพาดอนโชว์มาม่ารสต้มยำมันกุ้ง
ถ้าเกิดดูภาคแรกก็คงจะรู้ครับว่าเขาเป็นใคร
เออนี่ปูรี่ครับพ่อพ่อพ่อเขาก็ชื่อเดียวกับมาม่าครับต้มยำมากุ้งเอ๊ะเออ
นี่ครับ กูเลย ดูบ้างครับนี่ครับใส่น้ำร้อนด้วย
โอ้กล้องชัดป่ะเองอ่ะ
ไม่ชัดหรอก
กล้องถ่ายของแท้ต้องมีตาละครั้งเว้ย
ตายละเฮ้ยรู้แล้วลิฟพอแล้วพอแล้วพอแล้วลิฟ เดี๋ยวดูนะครับ ไอ้หลงครับแต่ละครั้งไอ้หลงเจอกับผีผู้ ไม่ใช่นะ
ยี่สี่ครับ
อย่าอย่าพี่ตาครับบอกยี่สี่อะไรใหญ่เลยครับเจอครับนี่ครับฮะวันหนึ่งโอ๊ยทำกันแล้วเราไม่บอกกันเลยอะ
กูไม่ติกรให้
พิธีกร
สวัสดีครับ
นี่การปรุงมาม่า
ไม่คุณใส่น้ำร้อนเร็วจังครับผมยังไม่ใส่เลย
ก็ใส่ดิ
ผมยังอยู่เต็มถุง
จะใส่
คุณดอนนับมาถ่าย
คุณตาครับ
มาถ่ายกล้องถ่ายผมไหมครับโอ้แรงโอ้แล้วขอโดนขอโดนใครตบครับโดนไอ้นี่ครับเขาสายยาคือพี่โอสี่แผ่นดินครับล้อเล่นนะครับจริงๆเฮ้ยเขาเขาแย่งเขาแย่งนะผมพี่รุตสกุลไพรมากินนะ
โอ้แรง อะไรแบบ ครับท่านครับกุ้งบินได้ครับไหนลองพูดให้ใหม่ครับ
นี่ที่เขาเคยพูดว่าอันนี้คนนี้ที่เขาเคยพูดว่า
กุ้งบิน
พูดกับกูนามสกุลกูจังวะเหี้ยทุกอันอ่ะ
กูไม่เข้าใจอะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณดูภาคหนึ่งครับจะจำเขาได้เขาคือคุณฤทธิ์ยอดกระจ่างครับยอดกระจ่างหรือเปล่า
ครับวันนี้วายุจะได้ออกกองกับ อะไร
เขายังไม่พูดน้ำเยอะ
เฮ้ยไออายุใส่ให้หน่อยดิ
เยอะไหมอ่ะ เยอะหรอก
ครับคนมีคนเดินหนีเยอะแยะเลย
เออเออเออลงยูทูบแน่เลย
เอ้ยมีคนร้องเอ้ยเยอะดอนไปขอมางี้นี่ของข้านะครับ
นี่ไงเนี่ยมาเอากันดิ
วายุบอกมาเอากันเลย
เอากันแล้ว
แล้วดูพาราดองถ่ายที่อื่นดิเนี่ยพาราดองเขาก็ถ่ายอะพาราดองเขาก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวขอบ้างดิโอ
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมาเอาเนี่ยคุณดาอ่อน
โอ้ไม่นานอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยขอให้บ้างงี้แป๊บนึงครับเราต้องพักแป๊บนึงดอนถือให้หน่อยดิ
พอเถอะพี่เอ้ย
ยังเลยยังไม่ได้กินเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางวางเลยก็ได้มา
เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนก็ได้เนี่ยพักก่อนค่อยถ่ายต่อเอา
เออเออพักเออแอบเด็กเด็กอ้ากรีดใหญ่เลยหลบตากล้องที่จริงไม่ใช่ ไหนวะถังขยะอะไรขอเขากำลังรับฟังเฮ้ยอันเนี้ยโอ้โหถังขยะเอ็นเอาดิขยะแล้วท่านหลงกำลังทำงานอย่างเคร่งเครียดเขาแบบกาวร้อนร้อนตลก
เฮ้ยไปเอาน้ำกินก่อนดีกว่า
พาดอนพิมพ์บุตรยิ้มด้วยฟันเหลืองๆซะเมื่อไหร่ที่จริงแอนเหลืองๆดอนไม่เทให้มั่งเลยอะ ตอนเทให้มั่งดิหมดได้มั้งเนี่ย เด็กกวนห้อง เขาล้างห้องกันแล้วยังไม่เอาเขาเดินเหนียวกลัวกล้อง
อุ้ยร้อน
ชมรมมาม่า เฮ้ยชมรมมาม่าพูดเพราะกัน เฮ้ยเอามาม่าพูดเพราะมารวมกันดิ
ครับ การอบรมมาม่าครับ ของคนมาม่าครับ
ภาคแรกภาคแรกกินข้าวโรงเรียนครับ กินดิบด้วยภาคที่สองกินในห้องครับ กินสุก
ไม่ได้กินสูตรกินมาม่าครับ
อันนี้ใครที่ไม่มามั่งวะวันเนี้ย
เยอะแยะ
วิชากรฝ่ายยุทธสัญญาไวยทยามา
โอ้ยวิชากรไม่มา
นั่ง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  ลองซูมไหม
เนี่ย
โหมันแทบเลย
เฮ้ยมีบากกันมา
ไม่แข่งกันกินวิบาก
เนี่ยอ๋อซูมให้อีกนี่หว่า
แด
เดี๋ยวค่อยเช็ด
กินวิบาก
เออเอาไปกินมาม่า
โอ้ย
คนแรก
ตัดเออหันหน้ามาแล้ว แล้วเขาก็หันไปปิ๊บ
เออเออ
แม่งซูมได้เยอะเลยนี่หว่า เขาหนีไปแล้ว
อืม อ้ามใส่น้ำเยอะจังมันจะไม่อร่อย
ใครคนแรกได้อันนี้นะเว้ยล้อเล่น
ภูริบอกล้อเล่นนะครับท่านเฮ้ยอย่าดิกูกำลังเล็ง
ไอ้เจ้าแอะ ไม่ได้กินพร้อม
มันทึกอยู่ไหม
เล็งที่นายภูริครับนี่ชัดแจ๋วโคตรใกล้อ่ะเห็นฟันเหลืองๆเลยอะ
กูได้อย่างนั้นเหมือน ไม่สาระจริง
มันคือขาผมไม่เออ
เฮ้ยเอายังอ่ะหนึ่งสองอ่ะ
อะไร
อะไร
อย่าพึ่งไง
ยังยังร้อนอยู่เลย
จะไปแข่งไอ้นี่เลยมันพักเหลือครึ่งนึงอะ
นี่ครับคนถ่ายแอปแล้วอะไรล้อเล่นนะ อะไรยังไม่เห็นมึงเลย เออไม่เป็นไร แล้ววุ้ยเปิดแล้วครับน้ำแห้งๆอย่างนี้อร่อย
อืมเนาะ สังเกตดูจากเส้นนะครับ
กินห้ามมองเอ้ยตอนกินห้ามมองหน้าไอ้ตั๊กนะเฮ้ยไอ้ลิศนะ
ช่างทุเรศเหลือเกิน ทำไมวะ
นี่นั่งกวนเท้าไงนี่นั่งโดน
โอ้ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นวะโอ
ห้ามมองหน้าไอ้ลิศเนี่ย
เออกูจะถ่ายมึง
น้องปูกันร้อน ชิมแล้วนะ
ไม่อะไร
ชิมแล้วนะคะ
อีฟัน พลิกติด พอเถอะโอเคนะ
พักก่อนพักก่อน
เราพักแป๊บหนึ่งครับเราจะพักไปกินมาม่าสักอีกสักครู่เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ ทำไงวะ พักเนี่ย
เอาข้างหน้าหรือลง
เอ้ยนี่มันยังไม่พักนี่หว่าเฮ้ยขอโทษนะ
กดออกไปเลย
นี่ ตักมันพอดีเหลือเกินทำตามมั่ง
อืมกำลังอ่อย
กำลังอร่อย เฮ้ยนานมากคนดูก็ไม่ชอบนะเว้ย เกียจรอ
รออะไร
รอดูให้จบ
ไม่เป็นไร ไม่มีใครสักอย่างดูอ่ะ
ไอ้ต้องการสักพรุ่งนี้อ่ะถ่าย
ไม่มีใครสักอย่างดู
ถ่ายเออ
มีแต่พวกเราเท่านั้นแหละ
พวกเรายังไม่อยากดู
กดไลค์อยู่คนเดียวอ่ะใช่ไหมไอ้ กำนันบอกผมอ่ะ
เฮ้ยบ้า
ร้อยคนแล้ว
มันจะไปร้อยแล้ว
จะไม่พอ
เป็นร้อยแล้วโอ้โห โคตรเยอะเป็นร้อยแล้ว แต่คลิปอื่นดูเป็นแสนคนแล้ว
อืมก็มาลงก่อนไม่ได้ครับสัปดาห์นึงไม่ใช่เราทำไม่ได้ถึงหรอก
คลิปเราตั้งนานแล้วยังดูเป็นร้อย
จะสร้างคอนเสิร์ตกันไหม
เดียว เพราะวันเดียวมันพอแล้ว
เพลงนั้นน่าตลกนะตาน่าตาเนาะเพลงบอกใหญ่ให้ดูอ่ะ แม่งเต้นกวนตีนเพลงแม่งก็กวนตีน
อืม ถ่ายแล้วพี่น้อง
โอ้เครียดแล้วถ่ายโอนหน่อย น่า
แต่กินมาม่าที่ไรไม่ชอบแบบ มันเบื่อ
ไม่ใช่ไปเป็นมาถ่ายไปถ่ายมาคนดูอยากกินมาม่า
อะไร อะไร
คนถ่ายอย่างนั้น
คนถ่ายไม่กิน
คนดูใน YouTube อ่ะ
คนไทยอย่าแอคล่ะ
ทำไมอ่ะ
คนไทยที่แต่ว่าอกหักแล้วเนี่ย
มาม่าก็แกะก็แกะก็กินรีบกินไปเถอะ
พุงตัวเบลเลอร์เลยอ่ะใหญ่มาก พี่ก็ตา
เขียนไปยี่สิบห้า
สุดไหนอะ
เนาะ
เป็นยาแบนสามใบ
เดี๋ยวเอากินเส้นเส้นเส้นจะหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย
ร้อน
ป้าก็ถ่ายแม่งจริงเนี่ยก็พักก่อนก็ได้
สนุกจริง โอ้ต้าพักก่อนดิ
แล้วมึงจำได้ปะอะไรเส้นทะเลอะไรนะ
อืม เออ
อย่าอย่าอย่า
เอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันหล่น
เฮ้ย
โอ้
โอ้
พักกันพักกัน
อะไรวะ
พักพักกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณทำอะไรคุณตา
ไปถามเขาผู้หญิงนี่
เออไอ้คนคนเนี้ย
ไม่หนีกันหน่อยไม่กลัว
ไม่กินกันอยู่เนี่ย
ไม่
ไหนวะ
ไปถ่ายมา
ข้างนอกนะ
ไปกินก่อนแล้วไปถ่ายกัน
จริงดิ เออ ตาอย่าอย่าแอบถ่ายตาถ่ายมือ
ป้า
นามิ
ไปเอาเออราเมง
ไอ้นั่นมันไม่ร้อนอ่ะ
ไอ้ร้อนเลยไม่ใช่ไอ้ดิบ ไอ้ดิบ
เออแต่คนนั้นกิน
คนอะไร
ปลาหมึกแบบยังยังไม่ตายอ่ะ
เออยังสดๆอยู่แหละ
เรื่องคนโง่อ่ะ
เอออะไรนะหยอกหนุน
เส้นทางเศรษฐี
คนโง่อ่ะ
ความจริง เขาออกข่าวอยู่
มัน มัน
ปากพองเลย
มันกินได้ ปลาหมึกอ่ะปลาหมึกสีสีแดงตัวสีแดงปลาหมึกธรรมดา
แม่งมันกินดิบเลยไม่ต้ม
แต่ว่า แต่ว่าต้องตกปุ๊บกินปั๊บต้องกินมันสดๆแล้วก็จิ้มกับซอส
ล้างล้างน้ำทะเล
อืมร้านน้ำทะเล ขนาดไอเดียตะโกนวัดยังเคยกินปลาจากทั่วโลกอย่างเงี้ยตกตกปุ๊บกินปั๊บอ่ะ
ตกปุ๊บตกพื้นใช่ไหม
ตก
หอยนะ
ตกพื้นก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นน้ำแข็ง
ตกปลาปุ๊บกินปั๊บ
เออ
ตกพื้นตกปุ๊บกินปั๊บเต๋ออะเต๋อยังกินอะไรเต๋ออะ
เฮ้ย หอยนางรมอ่ะ
มันอร่อยที่สดเลย
กูกินดิบกูแค่เอาปุ๊บกินปั๊บเลย
อร่อยเนาะอยากจะกินยากมากเลยอะไรอ่ะ
ครับคนเด็กพึ่ง
แล้วก็กับข้าว
จะไปสู้หอยแครง
แล้วก็
หืมแปะตาหอยแครงเคยกินป่ะ
แล้วก็อร่อยหวานแล้วก็กินกับ
เอ้ยใครจะลองหอยแครงบ้าง
กินน้ำบ้างดิเอาน้ำบ้างดิ
อะไรอ่ะเขาห้าเขาอนุรักษ์อ
ไอ้เหี้ยแบบกู
เดี๋ยว
รักษ์อยู่ห้ามกินด้วยกัน
มึงเคยกินแปะสะมดไหม
มึงก็ไปเอาดิข้างนอกอ่ะ
มึงเคยกินไหม
แล้ว
อุ้ยเก็บไปเอาไป
แปะสะมด
อะไรนะ
น้ำช้างมด
เออ
ไม่เคยอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
พักก่อนครับแป๊บนึง
กูก็ไม่เคย
อะไรการทำมดคืออะไร
แกง
กูเห็นเขากินของติดหลังแปะสะมด
แปะชะมด
มีอะไรมาเท้าวะให้มันอยู่นี่
แปะสะมด
แปะชะมด
แพ้ซะ
แปะสะอำรู้จักไหมอ่ะ
แพ้ซะปลาเผาอ่ะ
อืมเออไม่ต้องถ่าย
พักก่อนเถอะ
มดอ่ะ
ไอ้จิตตา
การทำจำมันเต็ม
ไม่ได้ไฟอ่ะ
ได้หลงแล้วเว้ย
เงี้ย
ต้ม
เอาพักแป๊บนึงครับโย
เรากินไอ้อามไอ้หลงไอ้หลงกินที่หลังมันหมดแล้ว แต่ไปนั่งไงไอ้หลงมาหลงไปแล้ว
กินหน่อย
นั่งนั้นอ่ะ
กินน้อย
ไอ้หลง
โทรศัพท์อาม
มึงอย่าเล่นดิ กูรู้กูจะไปลงเฟซอ่ะ กินเลยเนี่ย
ครับเป็นไรเนี่ยกลัวกล้องอะ โอ้ไปก็ได้
โอ๊ย
ไอ้หลง
ลงไปหาน้ำให้กินหน่อยดิเผ็ด
เอาไปหาน้ำมากูกินก่อน
มึงพอยังหลงพอยัง
โห
กูเมื่อย
กลัวอะไรกันเนี่ย
กลัวกล้องพัง
กลัวทำไมกล้องพัง ทำไมกลัวกลัวคนในอินเทอร์เน็ตมามาจีบไง
เออ กูก็เขาไม่ขอเบอร์กู
หรอ อุ้ย
เฮ้ย
กูจะลบออกเลย
ไอ้ยา
เดี๋ยวเราถ่ายยัง
โธ่
เดี๋ยวกูมาไม่ช่วยหลง
ไปก็ อาถ่ายละ
มาม่าเรากินไง
นี่
เรากินไข่
หยุดอยู่อะ
มันเจเหรอ
หยุดแป้งอ่ะ
เออมันมีแต่ไข่ไม่ใช่ไข่
มาม่าไข่เปล่าไม่ต้อง
ไข่
ไข่ออกลูกมาก็เป็นไข่
เออ
เออ
พวกไข่ไข่ไม่ไข่
ไข่เจแล้วเป็นผัก
อ๋อแล้วก็ไปข้ามไหน
เจเป็นผัก
ไม่แล้ว
ไม่เลยค่ะแต่หัวของที่จริงฟันเลย
มาม่าเจ๊เลยยังไงมาม่า
ไม่เห็นว่าจริง
มาม่าเจ๊ก็กินไวๆไง ไวๆอ่ะ
เรียบหมูสับ
อะไรขายอะไร
มาม่าเจเห็นอ่ะ
ยังไม่จบ
ผมบอกให้นะครับ
ไอ้ทุกเขียวอ่ะแต่น้ำจิ้มเค็มๆอ่ะที่ไอ้ดันเราซื้อมา
โค้ชถ่ายครับหน้าตาเหมือน เหมือนยังยัง
น้ำตาลซื้อนี่มากินมั้ย
เดี๋ยวดำเดี๋ยวงอก
ซื้อแบบนี้มาแล้วก็มาสอนร้อนใส่
ไอ้หัวสองสี
บายโอไอรอนอ่ะ
เออเจ้านี่ก่อน คนนี้โสดนะครับคนนี้โสดนะ
ก็ตรงนี้ก็โสดอืมเป็น
อ่า
คนนี้กำลังโสด
หนึ่งสาวเลยค่ะ
ตัวแบบเกียร์นะ
คนนี้ชื่อ
อ่าผมโคตรโสด
อารมณ์ไม่แพ้ใครเลย
ของกู
เด็กปัญญาอ่อนนะเด็กปัญญาอ่อน
ไอ้นี่แบบ
ผมโสดไม่ไม่
ทุกคนทุกคนทุกคน
ผมโสดแป๊บเดียว
อามกินยังอ่ะ
ครับอ่ะครับผ่านมามา
อามกินยัง
ถามมามาจะหมดอยู่แล้ว
มามา ค่ะ
มาม่าไม่เจฟัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตัวสูงอ่ะ
ไอ้ที่ไรมันนี่ครับเรียกเรียกคือเด็กเกรียนอ่ะไม่เอาอ่ะ เฮ้ย เด็กเกณฑ์ครับกลัวกล้องครับมาแล้วครับ วายุ
กินน้ำให้หมดนะแม่
อืมกินน้ำให้หมด
วายุเพชรน่วม
หมด หมดคลอง
เออกำลังจะกินให้หมดอยู่เนี่ย พี่อาร์มบอกว่า
น้ำจากปลา
สังเกตที่สิวของเขาครับ
อืมอย่าทานที่เสียว
เราพักอีกสักครู่ครับ เราก็